ระยะหลังๆมานี้เนี่ยคุณผู้ชมถ้าเกิดสังเกตกันดีๆนะคะดาราบ้านเราเนี่ยไปโลดแล่นอยู่ฝั่งเมืองจีนกันเยอะเลยทีเดียว
ใช่
ล่าสุดก็เลยเอาอย่างนี้ดีกว่าไหนๆก็ข้ามกันไปข้ามกันมา
ค่ะ
งั้นไทยกับจีนมาจับมือสร้างภาพยนตร์ด้วยกันซะเลยค่ะ ทัพนักแสดงวัยรุ่น 2 ประเทศนะคะทั้งไทยและจีนค่ะตบเท้าเข้าร่วมงานแถลงข่าวเปิดตัวภาพยนตร์แนวโรแมนติกคอมเมดี้เรื่อง Les's Go Bangkok Holiday ค่ะซึ่งถือว่าเป็นภาพยนตร์เรื่องแรกของผู้สร้างสัญชาติไทยและจีนภายใต้ชื่อว่า Thai Phonic Culture Entertainment Group นะคะโดยการสร้างภาพยนตร์เรื่องนี้ก็นับว่าเป็นการกระชับความสัมพันธ์ของทั้งสองประเทศให้แน่นแฟ้นมากยิ่งขึ้นโดยภาพยนตร์เรื่องนี้ค่ะได้นักแสดงวัยรุ่นชื่อดังทั้งไทยและจีนมาร่วมสร้างสีสันกันอย่างคับคั่งเลยทีเดียวไม่ว่าจะเป็นวิกเตอร์ชัชวินโทโมะเคโอติกตินาสุพนาถริยาคงสุหานกัวอีจุนและอีกมากมายค่ะซึ่งทุกคนเนี่ยเผยว่ารู้สึกดีใจที่มีโอกาสในการร่วมงานโปรเจกต์ยักษ์ครั้งนี้ค่ะแล้วก็ทำให้พวกเขาได้แลกเปลี่ยนวัฒนธรรมรวมไปถึงพัฒนาศักยภาพในการทำงานอีกด้วยค่ะ
วันนี้อะค่ะคนที่ทุกท่านมาที่นี่นะคะสัมภาษณ์ด้วยรู้สึกว่ามันค่อนข้างยากหน่อยนะเพราะว่าเราอ่ะคือพูดไทยได้แต่ว่านักศึกษาจีนอ่ะเขาพูดไทยไม่ได้แล้วอันนั้นก็ต้องใช้เวลาเยอะมันอีกเยอะขึ้นค่ะแต่ว่าโอเคมีความสุขนะคะ
รู้สึกเป็นเกียรติมากครับรู้สึกดีใจมากครับ
ตื่นเต้นไหมคะ
โอ้ตื่นเต้นมากครับแต่ก็อาจจะมีงงๆบ้างเพราะว่ามีแบบหลายภาษาเข้ามาอะไรเงี้ยครับก็แต่ก็สนุกดีครับก็ได้เรียนรู้ภาษาจีนไปด้วยครับ
จริงๆเรื่องภาษามีปัญหาไหมคะ
เรื่องภาษาจริงๆผมพูดภาษาอังกฤษได้แล้วส่วนมากคนจีนก็พูดภาษาอังกฤษได้มันก็เลยช่วยได้เยอะครับ
ถ้าไม่อยากพลาดชมรายการบันเทิงไทยรัฐกับพวกเรา
กด subscribe ไทยรัฐทีวีได้ที่นี่ค่ะ กดเลย กด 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 กด
แล้วคุณจะไม่พลาดชมรายการดีๆอีกต่อไป
แล้วคุณจะไม่พลาดชมรายการดีๆอีกต่อไป